ก็สวัสดีนะครับผมนะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเองครับ OverAllain นะฮะกูจะเก๊กเสียงทำไมวะตะกี้ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox ใน map RoGhoul นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ผมมารีวิวคากุเนะอีกแล้วนะครับ กับรหัสรองกูเช่นเคย ซึ่งอาจจะงงว่าทำไมตัวละครนี้มึงไม่เคยเห็นในคลิปเลย ไม่แปลกครับผมเพราะว่าก็รหัสเดิมแหละที่ผมเคยเล่นนะ แต่แค่มันคนละชุด เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมที่มันที่ตัวรหัสนี้มันอยู่ในช่องผมเนี่ยมันเป็นตัวผู้หญิงไง แต่ตอนนี้มันเป็นตัวผู้ชายเพราะผมแต่งให้มันเป็นตัวผู้ชายนั่นเองเพราะตอนแรกผมแต่งเป็นตัวผู้หญิงไงเลยเลยเลยเปลี่ยนผู้ชายแล้วไงเออเข้าใจนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคากุเนะที่มีชื่อว่าฮินามินั่นเองของของน้องหนูฮินามินั่นเองน้องที่น่ารักนั่นเองนะฮะอืมก็สงสารน้องเหมือนกันนะไอ้เหี้ย เออเนาะก็วันนี้นะมารีวิวนั่นเอง ซึ่งก็ร่างของฮินามิเนี่ยจะมีมาสองร่างนะนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะไปไปดูราคากันก่อนละกัน โอเคถึงแล้วก็มานี่ผมนะ ก็ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่ นี่ผมนะ Hinami Fueguchi ไม่รู้อ่านผิดเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมนะไอชื่อลิ้นพันโอเค ราคามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยนนะครับ เป็นประเภทจิเมระหรือโคคาคุกับรินคาคุนะรินคาคุเนี่ยเป็นของพ่อโคคาคุเป็นของแม่นะครับผมนะ ใช่แหละว่าใช่ โอเค เป็นเรตติ้งมา medium นะครับสองตเซตมีประมาณสอง stage นะครับ เป็นเพลงสไตล์ประมาณ high อะไรสักอย่างนี่แหละ ใครรู้ก็บอกได้นะจ๊ะ โอเคผมนะ ก็ฮินามินี่ก็จะแบบราคาก็ราคาสมราคาไหมก็แล้วแต่ที่คุณจะคิดนะผมอะสำหรับผมนี่คือ ไม่ ไม่ครับ ใช่ไม่ ทำไมเหรอ เดี๋ยวผมจะรีวิวกันให้ดูแล้วกันนะผมนะกดเลขหนึ่งนะเป็นการปล่อยร่างแรกมาจึ๊บ นี่ครับผมฮินามิโอ้โห คือพูดได้เลยว่า ใหญ่มากๆ นี่คือแบบใหญ่จริงๆนะ คือแบบโคตรใหญ่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีหลอดแดงๆตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็หลอดแดงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกที่หลังแล้วกันนะผมนะ โอเคแล้วมาลองกันเลยดีกว่าคือ skill kick นะครับผมนะ มาลองกัน skill kick เนี่ยก็จะนี่ผมจึ๊บ จึ๊บก็จะปล่อยชะงอยไปข้างหน้า เออ นี่ นี่ผมนะก็ การปล่อยชะงอยนี่ ก็ก็ดีไหม ก็ก็ไกลอยู่นะมันก็ไกลนะ ก็ถือว่าดีไหมก็ดีนะผมดีสำหรับ บางคน โอเค แค่นั้นโอเค skill ต่อไปคือ skill E นะผมนะ skill E เนี่ยก็จะเป็นการเอ่อปล่อยชะงอยนี่ปล่อยชะงอยพ่อมันก็คือการเอาไอ้เช่นเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าเอาคาคุเอารินคาคุของพ่อเนี่ย พุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะจ๊ะก็ นี่ผมจึ๊บก็ไกลอยู่นะไกลไปใช้ได้เลย ก็ถ้าให้ฝั่งศัตรูกระเด็นด้วยนะจ๊ะก็บอกไว้ก่อนเลยทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะจ๊ะก็ เชียโดนด้วยเว้ยก็ skill ต่อไปแล้วกันคือ skill R นะผมนะ skill R เนี่ยตอนเรากดปุ๊บก็เป็นอย่างนี้นะจึ๊บเป็น damage ระยะใกล้เป็นตุเป็นเป็นการตีระยะใกล้นั่นเองนะผมนะเป็นเป็นการโจมตีของแม่นั่นเองนะอันอัน skill E เป็นของพ่อ skill R เป็นของแม่ของฮินามินั่นเองนะจ๊ะ ก็นี่ผมนะ มันกดได้สองแบบนะ อันนี้คือการกดแล้วก็กดแล้วก็ปล่อยนะ แล้วอีกอันหนึงก็คือการกดแช่นะ กดแช่มันก็จะชาร์จแล้วค่อยปล่อยนั่นเองนะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่าการชาร์จกับการไม่กดชาร์จเนี่ยมันจะทำ damage เหมือนกันไหม ก็ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับผมนะว่าอันไหนทำ damage แรงกว่ากัน หรือ ก็ยังไงก็ก็บอกมาได้นะผมนะโอเค skill ต่อไปคือ skill F นะครับ skill F เนี่ยก็จะเป็นการเอาคาคุเนะของพ่อเนี่ยทุ่มทุ่มพื้นนะครับผมนะก็จะปล่อยก็จะสร้างคลื่นคลื่นอะไรไม่รู้นะครับทำให้ไกลมันไกลมากนะเนี่ยโดนด้วยนะฮะก็เป็นการสร้างคลื่นมานั่นเองก็ทำ damage แรงมากแล้วก็เออแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นขึ้นฟ้านะครับผมนะทำ combo กับ skill อี อาร์ ได้นะผมนะ เออเนี่ยจึ๊บจึ๊บอ่าก็ได้นะผมนะแต่ skill R เนี่ยกูก็ไม่รู้ว่ะ ไม่ค่อยแน่ใจนะโอเคไอไอหลอดสีแดงๆเนี่ยมันมันต้องใช้กับ skill T นะเพราะ skill T เนี่ยมันคือ skill กันเองกันที่คุ้นเคยกันดีนะผมนะแต่รอบนี้ถ้าเรากดปุ๊บ ไอหลอดตรงนี้ก็จะลดแล้วเราก็จะอึดขึ้นด้วยนะฮะเอ้ยไม่ได้อึดเนี่ยอมตะป่าวะต้องมาลองกับเอโตะ เอเอเอเตอร์เลือดตีผมเลือดลดอยู่นะเดี๋ยวผมกด T อ่ะตอนกด T เนี่ยเลือดก็ลดอยู่นะแต่มันจะลดน้อยมากๆมากเลย ก็การ damage ได้หลายหลายเยอะอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะใครรู้ก็บอกได้นะครับผมนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่บอกได้เลยว่าอืมดีดีนะผมนะก็ประมาณนี้นะผมนะก็สำหรับคาคุเนะของฮินามิก็ถือว่าดีไหมก็แล้วแต่ที่คุณจะคิดแล้วครับผมนะสำหรับผมนี่ร่างแรกดีครับแต่ร่างสอง มาร่างสองกันเลยด้วยกัน stage สองนะครับผมนะ ฮินามิทู stage มีทั้งหมดสอง stage มีโหมดเดียวนะครับคือโหมดแรกนะมีแค่โหมดเดียวแหละ อาร์ ซี ซี ใช้ประมาณแค่ห้าแสนนะครับผมนะก็ถือว่าดีไหมก็แล้วแต่พวกคุณจะคิดนะผมก็ก็เหมือนเดิม เออแต่สำหรับกูเนี่ยคือไม่ดีเลยเนี่ยอ๋อแปดมีแปดคาคุโฮนะก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใครรู้ก็บอกได้เพราะกูก็จำไม่ได้แล้วล่ะโอเคนะก็เรามากดได้สองกันเลยดีกว่านะมากดได้สองก็จะประมาณนี้นะผมจึ๊บไอ้เชี่ยลืมเปลี่ยนภาษานี่ผมนะก็ นี่ผมก็ เล็กกว่าเดิมนะฮะก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าสำหรับผมว่าไม่ดีเลยกูจะพูดทำไมว่าดีหรือเปล่าอ่ะนี่ผมนะก็ ก็ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับก็ อย่างนั้นแหละอ่ะ skill T ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะอ่าดูไปด้วยดูไปด้วยโอเคโอเคนะมาลองกันเลยดีกว่า skill แรกคือ skill kick skill kick นี่ก็เนี่ยจึบ ก็เอาคาคุเนะไปข้างหน้านั่นเองนะจ๊ะโอเค skill ต่อไป skill E skill E ก็จึบนี่ผมนะ skill R ก็จึบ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 นี่ F เป็นไง เร็วนี่เนี่ย อันนี้ skill R ตีรัวๆ skill F ก็ตึบทุ่มมีแค่นี้เลยครับที่ผมรีวิวเร็วก็เพราะมันมีแค่นี้จริงๆครับ ใช่มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้ ร่างสองมันมีแค่นี้ครับร่างหนึ่งมันดีนะครับแต่ร่างสองมันไม่ดีก็รอน่าจะต้องรอมัน rework นะครับผมนะก็ไม่รู้จะมาตอนไหนก็แล้วแต่ความขยันของคนสร้างนั่นเองนะครับผมนะก็ เนาะ เนอะโอเคแล้วก็ไม่มีอะไรละสำหรับการรีวิวฮินามิก็ถ้าใครอยากได้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเยนนะครับก็อย่าลืมที่จะเอานะถ้าใครอยากได้จริงๆอะนะก็ถือว่าดีไหมก็แล้วแต่ผู้คุณจะคิดแต่สำหรับผมนี่คือไม่ดีนะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อได้นะโอเคที่ผมรีวิวฝั่งกูลก่อนเนี่ยเพราะว่าฝั่งกูลเนี่ยมันมีคาคุเนะไม่ค่อยเยอะเหมือนฝั่ง ซี จี ครับ ซี จี มันเยอะกว่าก็เลยขอรีวิวกูลให้หมดก่อนละกันนะครับผมนะเพราะมันกำลังจะหมดแล้วไงก็เคยขอรีวิวให้หมดก่อนแล้วกันนะฮะก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะผมนะ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ช่องผมนะครับ OverAllain กันด้วยนะจ๊ะ ก็เจอกันใหม่ในการรีวิวถัดไปหรือเกมต่อไปที่ผมจะเล่นนะครับผมนะ บาย สวัสดีครับ yeah.
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。